บรรยากาศทางเข้าพิพิธภัณฑ์ อีกมุมหนึ่งของสวน ก็จะเป็นเนินหญ้าไว้ให้นั่งเล่น แล้วมีทางเดินเล็กๆตรงนั้น เดี๋ยวเราจะลงไปเดินริมหนองสระตรงนั้น สะพานข้ามลำธารสีขาวสวยเลยทีเดียว ข้างล่างเขาปลูกดอกกล้วย ดอกบัวสีขาว เดี๋ยวเราเดินลัดเลาะริมบึง
Ja, for du må opp så tidlig, ja. Ja, for at jeg er jo litt sånn, jeg liker å dusje, jeg liker å
บรรยากาศสดชื่นมากเลย เงียบด้วย บรรยากาศเหมือนไปทุ่งนาแล้วก็มีสระน้ำ มีหนองบึงประมาณนั้น แล้วก็เงียบ แต่จุดนี้เราอยู่มันกลางเมืองเลยนะคะ คนก็มานั่งเล่นนั่งผ่อนคลายกันที่นี่ มาจากไหนเนี่ย เป็ดฝรั่ง ไปไหน จะไปไหน ฮัลโหล กิ่งไม้ยื่นในน้ำ ได้บรรยากาศจริงๆเลย อยากเอาเสื่อมาปูนอนเนาะ ปูตรงเนี้ย ลานหญ้าตรงเนี้ย นอนเวนสักวันหนึ่ง สวนตรงนี้มันเป็นสวนขนาดใหญ่ พอเข้ามามันก็จะไม่ได้ยินเสียงรถเสียงอะไรสักเท่าไหร่ เสียงนก ฝั่งโน้นก็คือที่เราเข้ามาตอนแรก กำลังมองหาดอกบัวสีแดงกับสีชมพู แต่ไม่มีเหมือนบ้านเราเห็นแต่เป็นสีขาว เป็นโลตัสสีขาว ข้างตัวอาคารนั้นก็คือทางเข้าที่เราเข้ามาตอนแรก จะมีปลาหรือเปล่านะ ไม่รู้เขาปล่อยปลาเหมือนบ้านเราไหมเนาะ ถ้าเป็นหนองเป็นบึงแบบนี้นี่ปลาน่าจะเยอะ
Hodně třeba klid. Hodně třeba klid.
ก็เป็นสะพานไม้เอาไว้นั่งเล่นริมบึง